ตำหน่อยเหรอ
สวัสดีครับพบกับผมท่องเที่ยวและรถไฟทางช่อง YouTube Channel นะฮะวันนี้ผมมาทานอาหารเที่ยงที่จังหวัดเชียงใหม่ก่อนจะไปไม่ดูนะครับที่
เข้าไปได้ยัง
ร้านอาหารบ้านสวนแกงร้อนนะฮะ อยู่ที่ทางไปเพชรบุรีที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
เอาผักแล้วเนี่ย
ตรงแถวถนนคลองชลประทานนะฮะ วันนี้มารับประทานอาหารเที่ยงกันนะครับ ตาข้าวสวย
แล้วเจ้า
ตาข้าวสวยฮะทานอาหารเที่ยงนะครับ อย่าตักข้าว
ของกันไว้เลย มาสองคนเดินไม่รอกันเลย
ครับอันนี้คือต้นกุ้งน้ำข้นนะฮะของโปรดของผม
ไม่รู้ไม่รู้ว่าเจ้าไก่เยาวหรือว่าเจ้าไก่จิ๋ว
ผมชอบกินน้ำข้น โอ้ยน่ากินน่ากิน
เอา
ครับเดี๋ยวผมก็มีส้มตำมีช้อนไข่อ่ะ อ๋อช้อนนี้นะ
กลางกลาง
อ๋อช้อนกลางนะ นี่คือส้มตำนะฮะ ผมชิมก่อนนะครับ
ไส้อั่วก็อร่อยดี
อร่อยครับ สุดยอดครับ คอหมูย่างครับ ของปลาเทวฮะ
มันผัดกวาง มากันเป็น
อร่อยครับ อร่อย ที่เราข้าวสวยร้อนๆนะฮะ
ต้มจืดไหม
เอาต้มยำ
เจี๊ยบจากต้มยำกุ้งให้ด้วย
ตักให้เค็มหน่อย เราถ่ายทำอยู่ ครับ นี่ไม่จ่ายการกินอาหารฮะ
ดีละเอาเดียว
อร่อยครับอร่อยฮะ สุดยอด ร้าน น้ำซุปเพิ่มนิดนึง โอเค ครับ
เอาปะ เอาเด็กต้มยำกุ้งนะ
ถ้าผมมาร้านอาหารทุกที่อะไรผมต้องกินต้มยำกุ้งน้ำข้นตลอดเพราะว่าเป็นเมนูโปรดของผมฮะผมชอบ เนี่ยน้ำซุปนี่คือกุ้งนะฮะ นี่เห็นนะครับ ขอชิมน้ำซุปก่อนนะฮะ อร่อยครับเปรี้ยว กลมกล่อม เปรี้ยวเผ็ดกลมกล่อม
5,000 บาท
ปลาคังใช่ไหม
เจี๊ยบขยับ ยกเรียกผู้หรือ
ยกยาออกนี่ออก
ขยับจาน
มัน
เออ
ไปเราชิมกุ้งก่อนนะฮะ
แล้วก็น้อยแต่ยังไม่มาเหรอ สวยน่ากินต้มยำ
กินลำบากหน่อยโอ้ขออภัยด้วย
ต้มยำ เดี๋ยวต้องขอ
นิบ ปลาข้างผัดฉ่าฮะ พอดีผมติดตามคลิปของ ลุงเด่นพากินพาเที่ยวผมชอบ ผมก็เลยอยากกินเห็นลุงเด่นทำอยากกินมากก็เลยขอกินที่ร้าน เนี่ยคลุกกับข้าวสวยร้อนๆนะฮะ
มันไม่มีช้อนมันให้แล้ว
ครับผมกินแล้วครับ
กินให้หมดกินให้หมด
อร่อยครับ ครับเดี๋ยวผมก็ ขอรับประทานอาหารก่อนนะเดี๋ยวสักครู่ เดี๋ยวผมจะออกเดินทางไปท่องเที่ยวนะ พบกันใหม่ทางช่อง YouTube Channel อ๋อนี่เมนูนะฮะ
อันนี้รวมไหม
อ่า
ยายข้าวแท้
อันนี้คือแกงคั่วแคนะฮะ คั่วแค
เอาช้อนก่อน
ขอชิมหน่อยฮะ ตามด้วยเห็ด ไม่ใช่เห็ดนี่หว่ามะเขือ
แจนเอาต้มยำก่อน นี่เห็นไหม อ่ะมีถ้วยเนี่ย
อร่อยครับสุดยอดอร่อยฮะ
เอาให้น้องฝนนะ
พบกันใหม่คลิปท่องเที่ยวรถไฟทางช่อง YouTube Channel นะฮะ อย่าลืมกดติดตาม subscribe มานะครับ เดี๋ยวผมขอทานอาหารที่ก่อนนะครับ